ดูดวงชาวราศีเมถุนระวังดวงใหญ่จริง อำนาจบารมีวาสนา ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ท่านจะทำสิ่งกิจการอันใดก็ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์แช่มชื่นราบรื่นเปรียบเหมือนดังเสือใหญ่ เสือใหญ่ที่คอยตะครุบกินเหยื่อนะครับเหยื่อที่มีพละพลังอำนาจบารมี ไม่ได้ต่างอะไรกับเสือเลย นะครับชาวราศีเมถุนเปรียบเหมือนดังเสือใหญ่ตะครุบกินเหยื่อ ปราบศัตรูหมู่มารให้พังมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาเปิด ดวงใหญ่จริงเกิดขึ้นในโชคชะตาชาวราศีเมถุนปราบศัตรูหมู่มารอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงจาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาของท่านควรที่จะต้องระแวดระวังสิ่งใดระวังอะไรครับระวังรวยเพราะว่าดวงใหญ่จะต้องคู่กับอำนาจบารมีวาสนา เงินทองจะเข้ามาประเดประดังในปีนี้ขอทำนายว่าท่านจะมีความสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาจนทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาจะมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งโชคลาภติดต่อเจรจาการค้าได้พบกับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่ามาต่อรองมาพูดคุยทำอย่างนี้สิเป็นแบบนี้สิทำอย่างนั้นสิ แล้วท่านจะได้พบกับอะไรบางอย่างถึงเวลาสมเหตุสมผลจะรวยจนเทวดาฉุดไม่อยู่ โชคชะตามีเกณฑ์เดินทางแดนไกลถึงต่างแดน ไปพูดคุยเจรจาต่อรองต่างแดนถึงต่างแดน นะครับถึงต่างประเทศ ครับผมพูดคุยเจรจาอาจจะมีการค้าการงานการเงินที่ประสบความสำเร็จใครบางคนจะนำพาท่านไปพูดคุยครับไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายการต่อรองการพูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเข้าข้างท่านแต่ระวังอย่างเดียวครับระวังเทวดามาลองใจ ด้วยบุญวาสนาที่สูงส่งตกกากบาทอำนาจบารมีวาสนา ครับวงเล็บเอาไว้แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วชาวราศีเมถุนเจริญรุ่งเรืองในปีนี้ ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีสุขสมสมหวังดังใจหมายกลางปีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท้ายปีรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีเลขเสี่ยงนำโชค จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆตั้งจิตตั้งใจมั่นเพราะว่าต้องดักไว้หลายๆทางครับดักสี่สามออกสี่สองนับสองห้าออกสองสี่ ดักไว้หลายๆทางป้องกันระแวดระวังเพศภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาดวงชะตาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดจะได้พบปะพูดคุยเจรจากับใครบางคน ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภบุญบารมีวาสนาจัดแจงตามแบบแผนประเพณีแล้วท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะผมพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องเจรจาต่อรองพูดคุย ว่าควรที่จะต้องทำอย่างไรบ้างควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ตรงไหนที่บกพร่องบิดผิวแหวกแนวผิดแผกแหวกแนวยังไม่มีการเซ็นสัญญาที่ถูกต้องควรที่จะต้องระแวดระวัง ระวังคดโกง ระวังคนคิดร้าย เพราะว่าชาวราศีเมถุนอำนาจเยอะศัตรูก็ยิ่งใหญ่ตามไปด้วย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ